สวัสดีครับ วันนี้เรามาสำรวจแนวคิดเพื่อความสำเร็จกันนะครับ จากเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากเป็นคำสอนของขงจื้อ นักปราชญ์จีนโบราณที่เรารู้จักกันดี แหล่งข้อมูลนี้เขาสรุปมาเป็น สิบ ข้อคิดสำคัญเลยนะ ที่เชื่อว่าจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ ภารกิจเราวันนี้ก็คือเอ่อมาลองกลั่นแก่นความคิดเหล่านี้ออกมาดูกันว่า หลักการเก่าแก่นับพันปีเนี่ย มันยังให้บทเรียนอะไรกับเราในยุคนี้ได้บ้าง เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า แหล่งข้อมูลเริ่มที่เรื่องสำคัญมากคือการเรียนรู้ครับ แล้วก็ต้องคู่กับการรู้จักตนเองด้วย ขงจื้อบอกว่าการศึกษาคือการพัฒนาตนเอง ต้องเรียนรู้อยู่เรื่อยๆ แต่เอ่อการรู้จักตัวเองนี่มันเชื่อมอย่างยังไงครับ
อืม คือมันน่าสนใจตรงนี้นะคะ การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่แค่รับข้อมูลจากข้างนอกอย่างเดียว แต่มันคือการเอาความรู้ที่ได้มาเนี่ยมาใช้ทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้นด้วย การพัฒนาจริง ๆ ตามแนวคิดนี้คือ ต้องรู้จักตัวเองก่อน ถึงจะรู้ว่าควรเรียนรู้อะไร หรือจะเดินไปทางไหนจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าเรียนรู้เพื่อให้รู้ว่ามีทางไหนบ้าง แต่รู้จักตัวเองเพื่อให้รู้ว่าเราควรไปทางไหนจริง
ๆ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ มันทำให้การเรียนรู้มีความหมายกับตัวเราจริง ๆ
ๆ ชัดเจนครับ ประเด็นต่อมาที่แหล่งข้อมูลเน้นมากๆเลยคือ ความซื่อสัตย์แล้วก็การไม่ทำในสิ่งที่รู้ว่าผิด เอ่อทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นพื้นฐานสำคัญขนาดนั้นเลยครับ
คือในมุมของขงจื้อนะคะ ความซื่อสัตย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การไม่โกหกคนอื่นนะ แต่มันคือการซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย ให้ความคิดคำพูด การกระทำมันตรงกัน การที่เราเลือกทำสิ่งที่ถูก ถึงแม้บางทีมันอาจจะเอ่อไม่ได้ประโยชน์ทันที แหล่งข้อมูลมองว่านี่คือการสร้างความน่าเชื่อถือระยะยาวเลยนะ เป็นรากฐานความไว้วางใจค่ะ
ความไว้วางใจ อืม อืม เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญจริง
ใช่ค่ะ ทั้งต่อคนอื่นแล้วก็ต่อใจตัวเองด้วย
ๆ น่าคิดมากครับในยุคนี้ แล้วพอพูดถึงความไว้วางใจมันก็ต้องโยงไปเรื่องความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลก็เน้นเรื่องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับการให้ความเคารพผู้อื่นมาก ๆ เลย
ถูกต้องเลยค่ะ ขงจื้อให้ความสำคัญกับเรื่องสังคมมาก ตั้งแต่ครอบครัวไปเลยนะ การมีความสัมพันธ์ที่ดี การให้เกียรติกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทสังคมนะ แต่มันเป็นเหมือนปัจจัยที่หล่อเลี้ยงให้ทั้งตัวเราและสังคม มันสงบสุขก้าวหน้าไปด้วยกันได้
แสดงว่าความสำเร็จจริง ๆ มันไม่ได้วัดที่ตัวคนคนเดียว
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกับคนรอบข้างหมดเลย การเคารพคนอื่น สุดท้ายเราก็จะได้รับความเคารพกลับมาเอง
ฟังดูเป็นภาพรวมที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ต้องดูแลทั้งข้างในตัวเอง แล้วก็ความสัมพันธ์กับข้างนอกด้วย แล้วถ้าเจอเรื่องยากๆล่ะครับ ผู้อุปสรรคอะไรแบบนี้ แหล่งข้อมูลพูดถึงความอดทนกับการทำงานหนักไว้ยังไงบ้าง
อืม เรื่องความอดทนนะคะ แหล่งข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่แค่การกัดฟันทนเฉยๆ แต่มันคือความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ แล้วก็มองว่าอุปสรรคเนี่ยเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ได้แข็งแกร่งขึ้น
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ทน แต่ต้องได้อะไรจากมันด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนการทำงานหนักก็ไม่ใช่แค่ทำเยอะๆ แต่คือความขยันความเพียรแบบมีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็ทำต่อเนื่อง
อืมอืมไม่ใช่ทำไปเรื่อย
ค่ะ คือต้องเชื่อมั่นว่าความพยายามเนี่ยแหละ ที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้ แม้จะยากลำบากก็ตาม
เข้าใจเลยครับ ต้องทั้งอดทน ทั้งพยายามอย่างถูกทางด้วย สุดท้ายครับ แหล่งข้อมูลพูดถึงการมีจิตใจที่ดี และการให้อภัยด้วย เรื่องนี้มันมาช่วยเติมเต็มภาพความสำเร็จยังไงครับ
ประเด็นนี้จริง ๆ แล้วสำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นตัวเชื่อมทุกอย่างเลย คือความสำเร็จข้างนอก เช่น มีเงิน มีชื่อเสียงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขจริง ๆ ก็ได้นะ ถ้าข้างในใจเรายังแบบยังขุ่นมัว ยังโกรธแค้นใครอยู่
อืม จริงครับ
การมีใจที่ดี มีเมตตา รู้จักให้อภัยเนี่ย ทั้งให้อภัยคนอื่น แล้วก็ต้องให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ มันเป็นพื้นฐานของความสงบข้างใน ซึ่งสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้เรามีพลังไปทำเรื่องอื่น ๆ ต่อไปได้
เหมือนเป็นรากฐานของความสุขที่ยั่งยืนจริง
ใช่ค่ะ เป็นสุขภาวะทางใจที่จะทำให้ความสำเร็จด้านอื่น ๆ มันสมบูรณ์
พอฟังทั้งหมดแล้วเออผมว่าแก่นของคำสอนจากแหล่งข้อมูลนี้มันชัดเจนมากเลยนะครับ คือความสำเร็จที่ยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากการไล่คว้าสิ่งภายนอกอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการค่อยๆ สร้างคุณลักษณะดีๆ จากข้างใน ทั้งปัญญาคุณธรรม ความสัมพันธ์ ความเพียร พวกนี้ต่างหากที่เป็นฐานที่มั่นคง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจส่งท้ายนะคะ ว่าในยุคสมัยนี้ที่อะไรๆก็เร็วไปหมด เน้นผลลัพธ์เร็วๆ แข่งขันสูงๆ เนี่ย แนวคิดแบบขงจื้อที่ให้ค่อยๆ สร้างความสำเร็จจากข้างใน ใช้เวลา ใช้ความอดทน ขัดเกลาตัวเองไปเรื่อยๆ แบบนี้ มันจะยังเป็นเส้นทางที่เอ่อใช้ได้จริง แล้วก็ยังทรงพลังอยู่ไหมคะ ในโลกปัจจุบันของเรา